ท่านผู้ฟังครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของโพธิราชกุมารนะครับเป็นกล่าวถึงเรื่องของการฝึกตนนะครับแล้วก็จะมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรจึงจะสามารถบรรลุธรรมสามารถฝึกสำเร็จได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่13นะเล่มที่13ถ้าท่านไปเปิดดูก็จะเห็นว่าอยู่หน้า471เรื่องมี อยู่ว่าโพธิราชกุมารซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในโพธิราชกุมารกุมารสูตรในคัมภีร์มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสโพธิราชกุมารเนี่ยได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าภิกษุผู้ได้ตถาคตเจ้าซึ่งถือว่าเป็น นายวิเศษซึ่งเป็นผู้วิเศษนานเท่าไหร่จึงจะได้สำเร็จธรรมวิเศษของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นหลักพระพุทธเจ้าข้าเรื่องนี้นะครับพอพระพุทธเจ้าได้ยินคำถามเนี่ยก็ทรงรู้นะครับว่าโพธิราชกุมารเนี่ยเป็นครูคนที่ให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับพระองค์ไม่ตอบทันทีแต่ตรัสถามก่อนว่าราชกุมารถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะขอถามเธอดูก่อนเธอเห็นสมควรอย่างไรล่ะที่ถ้าหากว่าผู้ที่มีความชำนาญในการฝึกช้างแต่ถ้าว่ามีบุรุษคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาขอเรียนการฝึกหัดช้างกับเธอถ้าเขาไม่เชื่อฟังและมีความไข้อยู่บ่อยทั้งเป็นคนที่มีความโอ้อวดมีมารยามีความเกลียดค้านไม่มีปัญญาเขาจะศึกษาวิชาฝึกหัดช้างเนี่ยได้สำเร็จไหมโพธิราชกุมารก็ตอบได้ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า อย่าว่าแต่เขาเป็นอย่างนั้นทั้ง5อย่างเลยเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นเขาก็ศึกษาไม่สำเร็จแล้วเมื่อโพธิราชกุมารตอบแบบนี้พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่า ถ้าเขาเชื่อฟังเธอและมีความเจ็บไข้น้อยเป็นคนไม่มีความโอ้อวด มีมารยาทมีปัญญาพร้อมทั้ง5อย่างนี้เขาจะศึกษาได้สำเร็จหรือไม่ โพธิราชกุมารก็ตอบทันทีว่าเพียงเขามีองค์คุณธรรมเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวก็สำเร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้าเมื่อโพธิราชกุมารตอบแบบนี้พระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่าข้อนี้ก็ฉันนั่นแล คือองค์แห่งผู้จะทำความเพียรมีอยู่5อย่างอันได้แก่ศรัทธาความเชื่อเชื่อว่าพระพุทธเจ้านี่ประเสริฐสุดความมีอาพาธน้อยก็คือ ไม่เจ็บป่วยมีสุขภาพดีความไม่โอ้อวดความไม่มีมารยาและความเพียรละชั่วทำดีภิกษุใดประกอบด้วยองค์แห่งผู้ที่จะทำความเพียร5อย่างดังกล่าวมานี้เนี่ยก็จะได้สำเร็จธรรมคุณวิเศษภายใน7ปี อย่างต่ำก็ภายใน7วัน นะครับพระพุทธองค์ก็ทรงรับประกันดังนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อ โพธิราชกุมารถามแบบนี้แล้วก็พระพุทธเจ้า ก็ตอบในลักษณะอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าถ้าผู้บุคคลใดมีคุณธรรมหรือมีลักษณะ5ประการนี้เนี่ย ถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยก็อาจบรรลุธรรมได้ภายใน7วันหรืออย่างช้าก็7ปีนะอันนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้นะครับเพราะว่าการที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงย้อนถามโพธิราชกุมารก่อนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่จะแก้ออกไปทางเดียวไม่ได้ด้วยว่าถ้าแก้ออกไปทางเดียวผู้ถามก็จะไม่เข้าใจแจ่มแจ้งจึงทรงจำไว้ด้วยว่าบุคคลผู้ประกอบ ด้วยองค์5ดังที่ว่าแล้วนั้นถ้าตั้งใจ การกระทำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องได้สำเร็จคุณวิเศษ ได้ใน7วันหรือว่าอย่างนานก็7ปีอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้นะครับเป็นการตอบปัญหาของโพธิราชกุมารผู้ซึ่งเป็นผู้สอนควานช้างนะครับเรื่องนี้ไม่ยาวครับแต่ว่ามันมีคุณธรรม5ประการนี้นะครับพระฟังแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับคนฟังแล้วก็ไม่มีโทษครับแล้วก็ยิ่งผู้ปฏิบัติธรรมฟังแล้วถ้ามีคุณธรรม5ประการนี้หวังได้เลยครับ7วัน7ปีท่านสามารถบรรลุธรรมได้อย่างแน่นอนเพราะอันนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งมีสอนอยู่ในพระไตรปิฎกครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันเผยแพร่ไปช่วยกันพากันกดติดกดตามนะครับให้มีสมาชิกให้มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยผมก็จะนำเรื่องเหล่านี้มาเล่าไม่รู้จบครับเยอะมากครับเรื่องในพระพุทธศาสนาในคัมภีร์พุทธศาสนาสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ